คลิปนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาทดลองวิทย์นะคะ
โรยเกลือใส่น้ำแข็งนะคะ
โรยเกลือใส่น้ำแข็งนะคะ
โอเค อุปกรณ์มีอะไรบ้างแนะนำหน่อยค่ะ
น้ำผลไม้อะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ
เกลือค่ะ
ค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ
ถ้วยค่ะ
ก็มีอันนี้
แล้วก็มีช้อนไม้ค่ะ
ค่ะตรงนี้แม่ปุ๋ยแนะนำให้เป็นสแตนเลสนะคะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันจะอะไรเอ่ย
เย็นกว่า
เย็น
ใช่ ค่ะ เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือ
น้ำแข็งเกลือ
น้ำแข็งนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะตอนอันดับแรกหนูยิ้มเนี่ยเอาตรงกลางเนี่ยออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำแข็งใส่ลงไป ใส่แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเติมน้ำค่ะ
ใส่น้ำ หมดเลยไหม
น้ำพยายามอย่าเติมเยอะเกินไปนะคะ ตอนนี้น้ำเย็นไหมคะ
เย็นค่ะ
<laughs> ต่อไปแม่ปุ๋ยจะให้หนูยิ้มหนูแย้มใช้ที่วัดอุณหภูมิของเหลวนะคะ ลองวัดดูว่าน้ำของตัวเองอะค่ะ มีความเย็นเท่าไหร่ โอ้โหลดลงจุดๆๆๆเลยอะ10 องศา เดี๋ยวลองมาดูนะทุกคน อันนี้คือน้ำธรรมดานะอ่ะจุ่มในน้ำธรรมดา ของหนูแย้ม26 27โอ้โหลงจุดๆๆเลยอะ ลงแบบรัวๆๆเลย ลงแบบรัวๆๆเลย
อยากเห็น
19 18 17 16 14
0.5 ค่ะ
10
ไม่อันนี้ศูนย์จุดมาอันนี้ศูนย์จุด
0.7 0.6
0.4
0.5นิ่งที่ 0.5 ค่ะ ต่อไปเราจะใส่เกลือลงไป
ปิดนะ
แล้วลองดู หนูยิ้มหนูแย้มคิดว่าถ้าเราใส่เกลือลงไปน้ำแข็งเนี่ยค่ะ
รู้ว่ามันจะเย็นขึ้นมาก
อุณหภูมิจะ
ลด อาจจะติดลบไปเลยก็ได้
เยอะไหม ตอนนี้คือ0 จุดเท่าไหร่นะคะ
0.6
0.6 0.5 เนาะ
คิดว่ามันน่าจะติดลบไปเลย เพราะว่าการที่มันจะอะไรจะแข็งได้มันจะติดลบ มันต้องติดลบ 0 ถึงติดลบ
โอเค เดี๋ยวให้ใส่เอง ใส่คนละครึ่งไหมคะ หรือว่า
คนละครึ่งเลยเหรอ
เยอะเกินเหรอ
ครึ่งเลยเหรอมา
ไม่รู้ โอเค หนูยังจะใส่ลงไปแล้วนะคะ ใส่แบบสักนิดนะ ทีนี้ใช้อะไรคน
นี่
ใช่ได้เหรออ่ะคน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 
มาเท เลยนะ
อ่ะหนูยิ้มเทลงไปเลยลูก โอเคอ่ะหนูยิ้มคนเลย อ่ะแล้วลองวัดดูเมื่อกี้ 0.5 นะคะ อ่ะ โอ้โหติดลบเลย
ติดลบ20กว่าแล้วติดลบ31
ไม่ใช่ติดลบ 3.1 หนูแย้ม
เออใช่ ติดลบ 3.1
โอเคของหนูยิ้มบ้าง
ติดลบ 2.54
เย็นแค่ไหนอะ
เป็นไง
เย็นมาก
เย็นกว่าเดิมไหมคะ
อ่าฮะ
อ่ะทีนี้ลองคนเพิ่มอีกดูซิว่าอุณหภูมิจะลดลงอีกไหมเพราะว่าเกลือของเรานะคะยังค้างอยู่ข้างล่างอยู่เลย
หาอะไรยาวๆมาคนได้ไหมอ่ะ
กรรไกร ข้างๆอ่ะ
โอ๊ยทำไมเกลือมันกระเด็นเข้าตาได้ไง
ระวังนะ พร้อมยังพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ลองจุ่มเลยหนูยิ้มก็แบ่งกันดูด้วยโอเค มันมีไฟหรือเปล่ามันมีไฟด้วยนี่ลูก
กดอีกรอบก็กด on off อีกรอบ
โห อุณหภูมิ-5เมื่อกี้ลบเท่าไหร่นะ
ขอลองจุ่มเลยนะ
เมื่อกี้ลบเท่าไหร่นะ
เมื่อกี้-3
-3ตอนนี้คือ-5เดี๋ยวลบเท่าไหร่
-6
โอ้โห-6งั้นเราเริ่มปฏิบัติการทำไอศครีมกันเลย
Let's go.
-6.3 เลยอ่ะ
จุ่มลงไปเลย
เราเพิ่งใช้คนน้ำแข็งน้ำ
ไม่เป็นไร
เริ่มนิดหน่อยก่อนพอก่อนอย่าใส่เยอะค่ะ
โอเค
อย่าใส่เยอะใส่นิดเดียวพอก่อนเดี๋ยวเราเติมได้อ่ะ ยังไม่แข็งนะคะ ทีนี้ เพิ่มเกลือลงไปอีกค่ะ เร็วๆๆๆใส่รัวๆๆเลยลูก ใส่ไปอีกค่ะใส่ไปอีกค่ะใส่ไปอีก ใส่ไปอีกใส่ไปอีกพอพอพอ
จะหมดไม่มีให้มาแล้วนี่
เฮ้ยไม่เราเป็นเกล็ดน้ำแข็งมาดูมาดูมาดูดูดู
ฮะ จริง
ดูดูดูมันไหลขึ้นไปเลยมา
ฮะเฮ้ย เดี๋ยว
มันเมื่อกี้เห็นอ่ะมันขึ้นไปเองเลย
จริงด้วย
มันแบบเหมือนความแข็ง
หนูแย้มก็มาแล้ว เฮ้ยหนูแย้มอันนี้เอาออกก่อนเอาออกก่อน
มันมาจากช้อนมา
โอ้ย เรามาดูอุณหภูมิตอนนี้คือน้ำผลไม้ของเราเริ่มเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วทุกคนดู
ขอบนี้แข็งแล้ว
คน อุ้ยของหนูยิ้มจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วดูดิ ลองชิมดู
อร่อย
<laughs> ดูของหนูยิ้มดูของหนูยิ้ม หนูยิ้มลองชิมดู
อร่อยมาก
วัดอุณหภูมิก่อนแช่นะ
-8.9.2
โอ้โห
โอ้
-9 เลยทุกคน
มายิ้ม-7เอง
หนูยิ้มต้องคนอีก
เป็น -9.5 9.5
เพราะเกลือยังไม่ละลายเลย โอ้โห เป็นน้ำแข็งเลยใช่ไหม นี่ โอ้ยเป็นน้ำแข็งจริงๆด้วยหนูแย้ม
อยากเอานมมาใส่อ่ะ
ขูดเลยอ่ะ
อยากเอานมซีมอนมาใส่ทำ
อย่าพึ่ง
น้ำแข็งจริงๆแล้วเมื่อกี้เป็นแค่สลับเปียนี้เป็นน้ำแข็งจริงๆแล้ว
อันนี้เป็นน้ำแข็งเลยนะเมื่อกี้เป็นแบบเซเลปี้นะลองตักดู
-9 กว่าแล้วไง
ตัก
-9แล้ว
อร่อย ไม่ทำอีกนะ
-9
อร่อยอ่ะหนูแย้ม
ถ้าจะแข็งเร็วใช้ได้
ของหนูยิ้มอุณหภูมิเท่าไหร่
-9กว่า
โอเคมาดูนะของหนูยิ้มยังมีคำมีแบบเป็นน้ำแฉะๆอยู่นะอ่ะมาลองดูว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะให้หนูยิ้มเติมเกลือไปอีก
มาจะไม่มีเกลือใช้แล้วนะ
อันนี้เป็นเกลือแบบว่าเกลือเอามาล้างผัก
ขอด้วยดิ
ได้เลยค่ะ อ่ะ คน
เติมพยายามด้วย
ได้ค่ะ เอาไว้ใช้นิดนึง <laughs> สนุกไหมสนุกไหม นี่ทุกคน
เอลินน่าจะชอบนะ
กิจกรรมเนี่ยแม่ปุ๋ยเอามาจากนี่ในนี้ หนังสือเล่มนี้นะคะ นี่ ใครอยากได้ไปลองหาซื้อนะคะ
ต้องทำกับเอลินต้องทำกับเอลิน
นี่มันเป็นอย่างนี้ สนุกเลยเนาะ ยิ้มลอง
เริ่มแข็งอะ
เอ้ย หนูแย้มมาดูของหนูยิ้มเริ่มแข็งแล้ว ไม่มีความแบบเป็นแฉะแฉะไม่มีความเป็นน้ำน้ำแล้วหุ้ยหนูยิ้ม-10เมื่อกี้วัดได้ว่า-10เลย นี่ไง ทุกคน-10โอ้โห
ไอติมชัดๆ
ใช่ค่ะ เป็นไอติมชัดๆ เฮ้ย ของหนูแย้มข้างนอกก็เป็นน้ำแข็ง เป็นอะไรอ่ะ
น้ำแข็งจริงๆน้ำแข็งจริงๆมันน้ำแข็งเลยมะ
โอ้ยเป็นน้ำแข็งเกาะจริงๆ เนี่ย
โอ้ยเสียงขุนฟินมากเลยอ่ะ
เป็นน้ำแข็งจริงๆอ่ะมันหล่นดูสิ
-11
ฮะ
-11.1
โอ้โหหนูยิ้มตอนนี้ของหนูแย้ม -11.1 แล้ว
-11.2 3 4
ของหนูแย้มคือเป็นแผ่นน้ำแข็งเลยค่ะทุกคนมาดูนะว่านมจะกลายเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าน้ำผึ้งใส่นิดหน่อยพอ รีบคนเพราะว่า เดี๋ยวมันจะนั่นซะก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ละลาย
ใส่ล้างหน่อย
ได้ค่ะนั่นเอา ไปล้างไหมคะ
ล้างดีกว่า
ล้างตอนโอ้หนูแย้มมันเป็นน้ำแข็งแล้วครบ เนี่ยดู เนี่ยเป็นน้ำแข็งนะ โอ้หนูแย้มแม่ปุ๋ยใช้ช้อนขูดอะช้อนหักเลยอะ
ไหนชัดค่ะ
ต้องใช้กรรไกรขูดอะ เนี่ยดูดิ
อุ้ยดูฟินมากเลยอะ
เนี่ย
อร่อยละ
ย้อยหนูยิ้มมาดูของหนูแย้ม
ว้าว
อย่างเงี้ยแบบคนแรงๆให้มันแบบกระเด็นที่ของนั่นแหละ
อร่อยอ่ะ หนูยิ้มหนูแย้มรู้ไหมว่าทำไมน้ำผลไม้จึงกลายเป็นน้ำแข็ง
เพราะว่าเราใส่เกลือ
เพราะว่าอุณหภูมิ
มันเย็น
มันเย็นตัวอุณหภูมิที่อยู่ตรงไหน
ในถ้วย
น้ำอุณหภูมิในถ้วยที่อยู่ด้านนอกตรงนี้นะคะ มันลดลงค่ะมันลดลงเยอะๆเนี่ยเพราะว่าอะไรเอ่ย
เพราะว่าเกลือ
ใช่ค่ะแล้วเกลือทำหน้าที่อะไรอ่ะรู้ไหม
ไม่รู้ทำให้แข็ง
บอกว่าเขาบอกว่าในหนังสือนะที่แม่ปุ๋ยดูเมื่อกี้นะเขาบอกว่าเมื่อโรยเกลือลงในน้ำแข็งแล้วคนเกลือจะดูดความร้อนจากน้ำแข็งไปใช้ในการละลายทำให้น้ำแข็งเย็นตัวลงมากจนมีอุณหภูมิแบบต่ำลงไปเลยน้ำผลไม้ที่แช่อยู่จึงค่อยๆแข็งตัวเป็นน้ำแข็ง เป็นยังไงบ้าง แป๊บเดียว
ของยิ้มอ่ะมันไม่เหมือนของแย้มนะเราไปจับ
อุ้ย
texture มันดูสิเพราะว่าของยิ้มตอนแรกๆยิ้มคนให้มันขึ้นฟองอ่ะแต่ของแย้มไม่
โอเคลองชิมของหนูแย้มก่อนนะคะ
หรือว่าแย้มคิดตัวเองก็ไม่รู้นะ
นี่คือของหนูยิ้มนะคะเนื้อเป็นยังไงเอ่ย โอเคมา
กินแล้วมันจะเหมือนมีฟองติดคอ
ของหนูยิ้มมันเหมือนแบบว่ามันซอฟต์อ่ะมันมีนุ่มๆเหมือนเวลา
ยิ้มชอบแบบนี้ครั้งหน้า
เราล้างหน้าเป็นโฟมอ่ะเป็นฟองอ่ะ
รู้ยิ้มชอบอย่างนี้ครั้งหน้าถ้าจะทำต้องตีให้มันขึ้นฟองก่อนแล้วค่อย
เฮ้ย แม่ปุ๋ยเคยมีนะเครื่องตีฟองอ่ะที่มันเป็นกดปุ่มแล้วมันวื้อของป้า
ไหน
ตีให้ขึ้นฟองอ่ะ
อันนี้มาตีให้ขึ้นฟองก่อนแล้วค่อยเอามาคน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 
เฮ้ยไอเดียดีไอเดียดีอ่ะเดี๋ยวมาสรุปการทดลองวันนี้ก่อนเมื่อเราใส่เกลือลงไปในน้ำแข็ง ทำให้อุณหภูมิมัน
รับรอง
ลดลง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย